ครับก็ขอถือโอกาสสวัสดีครับ ผมบ่าวจอยลูกอีสานนะครับ เอ่อมื้อนี้ ก็ได้นำพี่นำน้องนะฮะมื้อนี้ทางวัดบ้านเหล่าน้อยนะครับอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ เอ่อมีงาน เอ่อมอบใบตาตั้งให้ แต่งตั้งรองเจ้าคณะอำเภอค้อวังนะครับ ซึ่งในบริเวณขณะนี้เป็นบริเวณงานนะครับ ซึ่งผมได้เดินทางมาทำ YouTube นะครับ ก่อนที่เข้าวัดนะครับก็มีทาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลค้อวัง เอ่อโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เหล่าน้อยนะครับ ซึ่งมีการตรวจวัดความดัน มีการตรวจนะครับ เอ่อเกี่ยวกับ โควิดนะฮะซึ่งมื้อนี้เป็นงานอันยิ่งใหญ่ของชุมชนของบ้านเหล่าน้อยนะครับ เออขณะนี้ผมก็จะถ่ายภาพให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับภาพบรรยากาศที่พี่น้องเดินทางมาร่วมแสดงมุทิกาจิตนะครับซึ่งขณะนี้เจ้าคณะ เออทางคณะสงฆ์กำลังเดินทางเข้ามานะครับ
นำขบวน มาก็มาให้นำ แล้ว
เออนำไปนะ แดง แดงกับนี่แหละ ตกไปทางไหนเนี่ยทางเราค่ะล้างมือเราบ่ค่ะ หลังเนี่ยที่เราไปถือถุงว่ามัน ล้างนี่ล่ะ นี่สติ๊กเกอร์
ไปแล้ว
ไปแล้วนี่ สติ๊กเกอร์ไปน้ำได้แลกเออกำไปแล้ว เอามาว่างให้อสมก่อนตัวน่ะ บ่
อยากไร อยากอยู่บ้านแห่งไร
หวานแห่งไรอยากเด้อบ่ได้เป็นเบาหวานเด้อ
ไปเป็นมันสิเป็นอยู่หันเราแม่เธอเป็นแล้วค่ะเธอได้บ่ล่ะ
เอาห้าคนเป็นแมวผู้แหลกที่บ่เป็น
อย่าว่าเด้อหนู
กรรมพันธุ์ผู้แหลก ตั้งต้นก่อน
ที่ผู้เป็นนอกคนแหลก ที่ผู้ใหญ่เป็นคนแหลกคักๆ
มันบ่ขึ้น ได้อัน
มันยิ่งจากความรู้เป็นหยัง
มันเออเลย แอบแล้วโซ่มาแล้ว
เรียกก็คือเรียก